ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับ เกม แอล ทู เอ็ม นะฮะ วันนี้เรามาพบกับอีกอาชีพหนึ่งนะครับ นอกจากพระที่เขาบอกโหดแล้วผมว่า มีหลายอาชีพที่โหดนะครับ ซึ่งผมเลือกเล่นในตัวของ feeling เกี่ยวกับ Blade Dancer นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันคืออะไร มันคือตัวของคลาสนี้ครับผม คลาสนี้ คือผมเปิดได้ไง เปิดได้เอเลียส จริงๆผมก็เล็งไว้แล้วถ้าเป็นดาบคู่ก็โอเค แต่การเป็นดาบคู่ต้องมี skill หนึ่งที่มันใช้ได้ครับ ผมถึงเล่น นะฮะด้านแรกผมเล่นธนูมา ซึ่งผมว่ามันก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ค่อยชิน แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็นพระนะครับ นะครับ ก็เล่นได้ ส่วน ในส่วนของ อารากอนเนี่ย ผมได้ตัวต้านคี double ก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทุกคนจะได้เนาะนะครับ แต่ถามว่าถ้าจะดีเนี่ย ก็ควรจะเป็น ในส่วนของพวกอ่า damage ทั้งหมดอันนี้ฮะถึงจะดีนะครับ ส่วนพวกท่าเนี่ยมันเอาไว้ลงคูม่าเนาะอย่างเงี้ยท่าดินอย่างเงี้ยเอาลงคูม่าจะ หรืออะไรพวกนี้จะดีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันมันต้องไปใส่แวนเนาะ ครับ คราวนี้เรามาตัดเข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้เนี่ย ผมก็ ซื้อตั้งซื้อ skill เนาะพอเราซื้อ skill ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องมี Sonic Rage การมี Sonic Rage เนี่ยมันทำให้ตีไกลเห็นไหมนะครับแรกๆจะคือจับเลยคือแบบโหดมากแต่การที่ได้ Sonic Rage เนี่ยมันก็ ทำให้ เล่นง่ายขึ้นนะครับเนี่ยผมเหลือแค่ Effect Weapon นะครับ ต่อมา skill แดงนะครับ skill แดง Might of Champion นี่เราไปซื้อเนาะ นะครับเนี่ยพวก พี วี พี เนี่ย Might of Champion ซื้อแต่ว่าเราเอาเอา Triple Slash กันครับ จะเป็น skill แดงที่เราต้องใช้ หานะ ดาบคู่นี่นะดาบคู่เออ ดาบคู่อ่ะโอเคนะ ยืนยันดาบคู่มาแล้วนะครับ การได้รับมันจะมี skill อะไรบ้างเนาะ มันจะมี Land of Beauty อันนี้ก็คือ ไล่เร็วดาบคู่ นะครับ จุดอ่อน แล้วก็ stun อันนี้ stun มีมันมี stun นะบวกเลเวลนะเออ นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ในสร้างได้เนาะ double slash double slash แป๊บนึงนะ อันนี้มันโคตรน่าเอาเลยอะ คือตัวเองความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไล่เร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกินที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โคตรโกงเลย แต่ว่าเพื่อการฟาร์มที่รวดเร็วครับไอ้ skill นั้นอะไอ้ skill เนี้ยค่อยไปหาเอา นี่ skill เนี้ยมันตกจากบอสปะ มันตกจากบอสครับเพื่อนใช่ โอเคทุกคนต้องเอา Triple Slash หมดเนาะ ดูก่อนนะชัวร์นะ Triple Slash โอเค โอ้ดูดิ เราจะให้ทุกคนดูนะครับว่า ทำไม skill ดาบคู่ถึง อ่า พอ skill เต็มทำไมถึงฟาร์มไวกว่าพระเนาะถามว่าทำไมต้องฟาร์มไวกว่าพระเพราะว่า คนเล่นพระเยอะเนาะนะครับ เราดูตรงนั้นอาจจะมีพระอยู่เห็นไหมพระหรือนเวทไม่รู้นะฮะเห็นไหมเขายังแค่ตัวเห็นไหม ดูดูดาบคู่ผมนะ เนี่ยผมให้ สองฝั่งเลย ดูคุณดูการฆ่าเขาฆ่าหนึ่งตัว ผมฆ่าหมดเลยเห็นปะ คือความไวผมว่าผมไวกว่านะ อ่ะลองดู ผมอ่ะผมให้เทียบเลย เนี่ยเขาฆ่าหนึ่งตัวผมฆ่าที่สามตัวเห็นปะดูดูอัตรา เห็นไหมฮะ เห็นไหมทำไมดาบคู่ถึง ฟาร์มไวในมอนที่ ที่ในระดับเดียวกันแล้วกัน แต่ว่าของพระเนี่ยเขาก็จะฟาร์มไวในระดับที่ เขาไม่ต้องฮิวไงนะครับ ไอ้ผู้ผิดเขาไม่ต้องมียาไงเขาก็ได้แต่ดาบคู่เนี่ย นะครับ จะต้องไปในส่วนของ อ่ามียาในระดับหนึ่งแล้วก็มอนต้องต่ำมาหน่อยหนึ่งนะครับ พระเขาจะไปไกลกว่านึกออกปะจะปีนมอนที่สูงกว่าแล้วเขาจะเน้นเป้าหมายเดี่ยวมากกว่า อ่ายกเว้นมี skill สายฟ้า อันนั้นเขาน่าจะยังไม่มีหรือ เขาเป็นนักเวทปะผมไม่มั่นใจนะฮะประมาณนี้เห็นไหม ดูดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม เห็นปะตรงนี้ผมผมกวาดหมดอะ มีกี่ตัวไม่รู้ผมกวาดหมดเลยเนี่ย นะครับ